ถึงแม้หินจะตายบ่อย แต่ว่าหินก็ไม่ให้คนอื่นได้ของหินไปหรอก เพราะของหินมันล้ำค่า โอ้ ติดติดติด
สวัสดีครับ
เพื่อเพื่อมัวแต่ใช้ขนแกะ
สวัสดีพี่น้องประชาชน ที่เคารพนะสวัสดีครับ ผมมงคลกิตสุขสินธารานนท์นะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์นะครับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในค่ำคืนวันที่เจ็ดนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับณปัจจุบัน ก็น่าจะยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วของกลุ่ม
ขิงเนี่ย
น่าจะมีหลายกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับกลุ่มคณะราษฎรนะครับ
เวลานี้
กลุ่ม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็กลุ่ม วีโวนะฮะ ที่เดิมทีจะ เดินทางไปที่ใกล้ๆพระบรมมหาราชวังนะครับแต่ก็เปลี่ยนแผนนะครับ เดิมทีจะไปทำเนียบ นะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้ไปก็เปลี่ยนแผนไปที่ ราบหนึ่งนะฮะบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ จะสังเกตนะครับพี่น้องประชาชนครับ จำนวนม็อบเนี่ยวันนี้ก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะด้วยกันนะฮะเกิดความโกลาหลนะครับเกิดการที่เจ้าหน้าที่รัฐใช้ กำลังตำรวจนะฮะตั้งหลายกองร้อยนะฮะน่าจะประมาณสามสิบแปดกองร้อยนะฮะ เป็นพันคนนะฮะเป็นพันคนที่ใช้กำลังในการเข้าปราบปราม พี่น้องประชาชน นะครับ ทั้งกระสุนยางนะฮะกระสุนยางนี่ยิงหนักๆก็ตายเหมือนกันนะครับ แก๊สน้ำตานะฮะทุกยี่ห้อนะฮะทุกยี่ห้อนะครับแก๊สน้ำตา แล้วก็ปืนลูกซองนะฮะปืนลูกซอง ส่วนผู้ชุมนุมเองก็นะครับก็เผารถของ ตำรวจ เท่าที่เห็นเนี่ยก็หนึ่งคันนะฮะหนึ่งคันด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น ความรุนแรงที่ กระทำต่อพี่น้องประชาชนเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยสมมุติถ้าเราไม่ได้ใช้กำลังในการปราบปรามพี่น้องประชาชนหรือไม่ได้ ใช้กำลังในการขอคืนพื้นที่นะครับ ใช้กำลังในการขอคืนพื้นที่ก็ปัญหาก็จะน้อยลงกว่านี้นะครับก็จะน้อยลงกว่านี้ถ้ามีการปราบปรามแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการขอคืนพื้นที่แบบละมุนละม่อมนะครับ ใช้จิตวิทยานะครับไม่ได้ใช้กำลังแบบนี้นะฮะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาก็ต้องมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองนะฮะแล้วสิ่งที่เขาเรียกร้องนะครับสิ่งสำคัญคือเขาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับ เขาเรียกร้องให้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
ตอนนี้เสร็จก่อน
มาถึงพี่น้องประชาชนโดยเร็วนะฮะ โดยเร็วเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งพี่น้องที่พี่น้องประชาชน กำลังไปเรียกร้องเนี่ย คือสิ่งหรือคล้ายๆกับเสมือนตัวแทนของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ต้องการให้เกิดขึ้นคือการเปลี่ยน นายกรัฐมนตรีนะครับให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะฮะการชุมนุมในครั้งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประมาณปลายปลายกุมภาพันธ์ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ก็กินระยะเวลาประมาณสักปีครึ่งนะฮะปีครึ่งด้วยกันนะฮะ มีการชุมนุมน่าจะเยอะมากนะฮะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการชุมนุมการเรียกร้องนะครับบวกกับ พี่น้องประชาชนติดโควิดก็ เจ็ดแสน กว่าคนนะฮะ ตายประมาณ หกพัน กว่าคนแล้วก็ จะมีผู้ติดเชื้อรายวันก็ตอนนี้ก็ สองหมื่นสองพัน ไปแล้วนะฮะตายเกือบสองร้อยไปแล้วซึ่งก็จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าระบบสาธารณสุขเราไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้แล้วการตรวจเชิงรุก ในส่วนของกลุ่มแพทย์ชนบทก็มีกำลังจำนวนจำกัด ในส่วนของกทมก็ไปแบบเนิบๆนะฮะไม่กล้าตรวจเยอะเพราะถ้าตรวจเยอะเดี๋ยวเจอเยอะเนื่องจากว่าตรวจเยอะไปก็ต้อง Home Isolation นะครับ Home Isolation หมายความว่าก็ต้องรักษาตัวเองนะฮะต้องรักษาตัวเอง วัคซีน มันมาช้าอยู่แล้วครับอีกหลายเดือนนะครับกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะมานะครับพฤศจิกานะฮะกว่าจะมา ซึ่งก็ไม่ทันกับสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนจะต้องติดเชื้อไปหลายล้านคนนะฮะ แล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ดูนิ่งๆนะฮะไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรนะครับ ผมจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของการชุมนุมการเรียกร้องนะฮะคือสมมุติถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยการชุมนุมเรียกร้องเนี่ยกระแสเนี่ยก็จะไม่สามารถจุดติดนะครับ การชุมนุมเรียกร้องต่างๆเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยกันคือหนึ่งเปลี่ยนรัฐบาล สอง รัฐบาลลาออกนะฮะ หนึ่งคือเปลี่ยนรัฐบาลคือแน่ๆคือเปลี่ยนรัฐบาล นะฮะวิธีการคือหนึ่งคือรัฐบาลลาออก สองรัฐบาลยุบสภา สามถูกรัฐประหารนะครับถูกรัฐประหารเนี่ยเอาเปรียบเทียบตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับปีสี่เก้าเนี่ยปีสี่แปดเริ่มจัดเมืองไทยรายสัปดาห์ของ ของเอ่อของของกลุ่มของคุณสนธิลิ้มทองกุลก่อนจะมาเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ก็เริ่ม เริ่มเอ่อเริ่มจัดเสวนาเชิงชุมนุมเนี่ย ตั้งแต่ หอประชุมทำหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์จนทีมาที่สวนลุมแล้วก็เคลื่อนขบวนมาที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่สิบสามนะครับศุกร์ที่สิบสามมกราคมสองห้าสี่เก้า เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณ สุดท้ายเนี่ยก็ยึดอำนาจเมื่อวันที่สิบเก้ากันยา สองเท่าไหร่นะ สองห้าสี่เก้าก่อนยึดอำนาจเนี่ยคือยุบสภาก่อนนะครับ ยุบสภาก่อนคุณทักษิณเองก็เลือกที่จะยุบสภาณวันนั้นนะฮะเพราะว่าณวันนั้นเนี่ยยังไม่มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้ว แต่ เมื่ออารมณ์ของมวลชนมันไปไกลนะฮะการเลือกตั้งก็ไม่สำเร็จตอนนั้นบอยคอตการเลือกตั้งนะครับ ปีสี่เก้านะฮะบอยคอตการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นจบด้วยการรัฐประหารนะครับ พอมาปีห้าหนึ่งนะฮะ อพอยึดอำนาจเสร็จปุ๊บก็รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็อยู่ได้ประมาณสักปีนิดๆนะฮะก็มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะฮะตั้งรัฐบาลประมาณมกรากุมภาของปีห้าหนึ่ง รัฐบาลสมัครสุนทรเวชก็บริหารงานได้ประมาณ แปดเก้า เดือน ต่อด้วยรัฐบาลของ นายสมชัยวงศ์สวัสดิ์ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ก็ยังมีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เท่าที่จำได้ก็มีการยึดทำเนียบนะครับ
ได้ไหม
มีการยึดทำเนียบรัฐบาล พล นายสมชัยวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีก็ไม่สามารถเข้าทำงานที่ทำเนียบได้
ลุงจะสร้างบ้าน
ส่วนนายสมัครสุนทรเวชเนี่ยก็ถูกกรณีชิมไปบ่นไปนะฮะชิมไปบ่นไปถูกขาดคุณสมบัติแล้วก็พรรคร่วม
ใช้ไม่ได้ไหม
พรรคร่วมรัฐบาลก็เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนค่ายนะฮะเปลี่ยนค่ายจากสนับสนุนคุณสมัครมาเป็น สนับสนุน ยังเป็นขั้วเดิมอยู่ยังเป็นคุณสมชาย หลังจากคุณสมชายแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนขั้ว ตอนนั้นคล้ายๆกับสถานการณ์ จะมีการปฏิวัติเพราะว่าผบ.เหล่าทัพเนี่ยออกรายการช่องสามถ้าจำมันได้ช่วงประมาณปลายปี ห้าสองนะครับ ปลายปีห้าหนึ่ง ปลายปีห้าหนึ่งนะฮะปลายปีห้าหนึ่งผบ.เหล่าทัพนำโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาออก รายการช่องสามนะฮะเท่าที่จำได้นะฮะ เรียงหน้ากระดานแล้วบกเรืออากาศตำรวจนะฮะ บอกให้นายกสมัครลาออกนะฮะตอนนั้นเท่าที่ผมจำได้ตอนนั้นก็เกิดการชุมนุมของกลุ่มนปช.ที่มาสนับสนุนรัฐบาลนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ก็เกิดการสลายการชุมนุมที่สภาเก่านะน้องโบก็ตายนะฮะจำได้ใช่ไหมครับสุดท้ายก็เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะฮะ การชุมนุมเนี่ย ถ้าจุดติดเมื่อไหร่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพียงแต่จะเปลี่ยนแบบไหนแค่นั้นเองก็มาเปลี่ยนเป็นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยกันนะฮะ หลังจากรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลุ่มกลุ่มนปชเองก็จำได้ใช่ไหมฮะที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะถูกทุบถูกตีเกิดการจลาจลเกิดการล้มการประชุมอาเซียนนะครับที่พัทยานะครับ สุดท้ายรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ไปไม่ได้ก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก่อนครบวาระนะครับก่อนครบวาระ ก็จึงมาเป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ พอรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสร็จปุ๊บเนี่ย เผอิญว่าสถานการณ์ช่วงแรกเหมือนจะมีม็อบแต่ปรากฏว่ามีม็อบไม่ได้เพราะว่าเกิดน้ำท่วมช่วงตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงมกรา ของประมาณปีห้าสี่ต่อห้าห้านะครับแล้วก็มาเกิดม็อบเริ่มม็อบตั้งแต่ประมาณพฤษภานะครับปีห้าห้าแล้วก็มาม็อบเสอ้ายตอนประมาณเดือนกันยานะครับ สุดท้ายก็เกิด ถึงกันยาปุ๊บพอมาอีกปีหนึ่งก็เป็นม็อบอะไรครับ ม็อบพรรคประชาธิปัตย์ นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นายถาวรเสเนียมนายพุทธพงศ์ปุณกัน คุณไอ จุมพลจุลไสยเอ่ยหลายๆคนด้วยกันนะฮะ ที่ลาออกมาแล้วก็ตั้งม็อบกันตั้งแต่ช่วงเดือนตุลานะครับพอช่วงเดือนตุลาปุ๊บก็กินเวลาประมาณเจ็ดเดือนด้วยกันสุดท้ายก็เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยการยุบสภาก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประมาณ ตุลานะฮะตุลาแต่ก่อนเป็นม็อบเนี่ยคือออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ยุบสภาเมื่อวันที่เก้าธันวาเลือกตั้งใหม่นะครับปรากฏว่าเลือกไม่สำเร็จนะฮะเลือกไม่สำเร็จมีการปิดหน่วยเลือกตั้ง สุดท้ายก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนอกระบบก็คือยึดอำนาจนะครับ ยึดอำนาจเพราะฉะนั้นเฉกเช่นเดียวกัน วัฏจักรการเปลี่ยนแปลง อำนาจของฝ่ายบริหารเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่งคือ มีสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยดำเนินการไม่ได้ และทำไม่ได้เกิดปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเช่นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลมา แล้วก็พอมาโควิดรอบแรกตั้งแต่วันที่สิบสามมกราคมหกสามถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมหกสามเนี่ยก็มีมีปัญหาก็สามารถบริหารราชการแผ่นดินไปได้มามีปัญหาคือมามีปัญหาตั้งแต่โควิดรอบสองเป็นต้นมาแต่เรื่องการชุมนุมเนี่ยเริ่มการชุมนุมตั้งแต่ เดือนเดือนกุมภาแล้วไปหนักประมาณเดือน กันยาตุลานะฮะเมื่อปีที่แล้วนะครับ พอโควิดมาปุ๊บการชุมนุมก็ซาลงไปนะฮะแต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่ไม่สนใจโควิดนะฮะ ไม่สนใจโควิดปัญหาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คือหนึ่ง คือไม่สามารถจัดการ บริหารราชการแผ่นดินเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิดได้ทำคนตายไม่ใช่ทำคนตายเพิ่มขึ้นหรอกคือสั่งวัคซีนผิดพลาดนะครับทำให้วัคซีนที่ดีมีคุณภาพเนี่ยมาช้าเราก็ติดเชื้อเยอะเมื่อเราติดเชื้อเยอะเนี่ยตอนนี้ เจ็ดแสน ไปแล้วอีกหน่อยก็ประมาณสามล้านคนก็จะตายเป็นหมื่นนะครับกว่าวัคซีนดีๆจะมาก็ก็ไม่ทันการนะฮะไม่ทันการตอนนี้คนตายวันละสองร้อยคนไอ้ที่อยู่ในระบบนะ ไอ้คนตายที่ ยังไม่ได้ตรวจ และผิดเทสยังไม่ได้ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคนตายนอกระบบทั้งหมด ทุกวันนี้มีคนตายทุกวันทุกวันทุกวันตายคาบ้านตายคาข้างถนน ตาย ตายจนแห้งตายนะฮะบางทีทั้งครอบครัวตายกันห้าคนนะครับ ตายกันห้าคนเพราะฉะนั้น เรื่องโควิดเนี่ย พลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาไม่ได้ครับ เรื่องการเงินการคลังพลเอกประยุทธ์ก็แก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่า รายได้มันไม่เข้ามานะฮะมันหารายได้ไม่ได้แล้วก็ศักยภาพในการสามารถ control ความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปมันก็บริหารไม่ได้นะฮะแล้วความชอบธรรมในการที่จะ ยังติดนิสัยความเป็นเผด็จการก็คือปิดสื่อนะฮะไม่ให้ไม่ต้องการให้คนนู้นคนนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นดาราคอเอาหรือประชาชนคอเอาหรืออินฟลูเอนเซอร์คอเอาเนี่ยก็ออกกฎหมายมาพรกฉุกเฉินตามมาตราเก้า ลงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่สุดท้ายศาลก็สั่งคุ้มครองนะฮะว่าเป็นการออกคำสั่งตามข้อหนึ่งข้อสองไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะเป็นการออกข้อกฎหมายที่ขอบเขตกว้างขวางมากเกินไปแล้วมีโอกาสสูงนะฮะ เป็นไปได้สูงว่าศาลแพ่งเนี่ยจะตัดสินเร็วๆนี้นะครับว่าพลเอกประยุทธ์ผิด ซึ่งเมื่อพลเอกประยุทธ์ผิดเนี่ยเป็นการกระทำขัดรัฐธรรมนูญ เป็นการประพฤติมิชอบนะครับ ก็ถูกถอดถอนได้ทั้งสองทางด้วยกันคือหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะฮะผ่านสภาผู้แทนราษฎร สอง ศาลคดีอาญาทุจริตประพฤติมิชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดหมายปลายทางของพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันจบไม่สวยอยู่แล้วนะครับยังไงก็จบไม่สวยฮะ ฝืนต่อไปยังไงก็ฝืนไม่ได้ครับ เพียงแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีคนนี้ฝืนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น คือหนึ่งคือผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆคนตายมากขึ้นเรื่อยๆวัคซีนก็มาแบบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ การบริหารราชการแผ่นดินถามว่าข้าราชการปัจจุบันเกียร์ว่างไหมต้องตอบว่าเกียร์ว่างเพราะเขาเข้าใจว่ายังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อยู่ไม่ได้นะฮะยังไงก็อยู่ไม่ได้นะครับ แล้วยังมีคณะกรรมการมาวินิจฉัยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินอีกมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น พลเอกประยุทธ์เนี่ยโดนศึกหลายด้านนะฮะโดนศึกหลายด้านรวมทั้งมวลชนที่เขา ออกมาเป็นม็อบแล้วนะฮะออกมาเป็นมวลชนนี่ขนาดเป็นโควิดนะคนยังเยอะขนาดนี้แล้วถ้าไม่เป็นเนี่ยจะเยอะขนาดไหนมวลชนทางโซเชียล พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เอาเป็นว่ามวลชนทางโซเชียล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขับไล่พลเอกประยุทธ์ทั้งหมดนะครับขับไล่ทั้งหมด เหลือมวลชนที่เป็นคนแก่ที่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือเบี้ยคนแก่แต่เบี้ยคนแก่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเพราะยังไงเปลี่ยนรัฐบาลมาเขาก็ยังได้เหมือนเดิมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังได้เหมือนเดิมต่อให้เปลี่ยนรัฐบาล ดังนั้นณสถานการณ์ตอนนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขมวดรวมกันหมดแล้วนะครับว่า ต้นเหตุของปัญหาว่าปัญหาเราจะแก้ไขได้ไหม ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวเท่านั้นนะครับยังไงเนี่ยการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี ต้องเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วภายในหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าฝืน ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงแบบนอกระบบนะครับอย่างเช่นถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝืนอย่างเช่นฝืนยุบสภา ถ้าฝืนยุบสภาคิดว่าเลือกตั้งได้ไหมผมเชื่อว่าเลือกตั้งไม่ได้นะครับสถานการณ์โควิดแบบนี้สถานการณ์การเงินแบบนี้ที่เงินภายในประเทศก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับคลังก็ล่อยหลอไปแล้วต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ไอ เอ็ม เอฟ เอ ดี บี ในอนาคตซึ่ง เป็นไปไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้ถ้าพลเอกประยุทธ์ยุบสภาแล้วก็เลื่อนการเลือกตั้งไปเนี่ยจบไม่สวยนะฮะที่ผมกลัวคือจะจบแบบ มีการรัฐประหารนะฮะจะจบแบบมีการรัฐประหารถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝืนนะครับแต่ถ้าไม่ฝืน ก็คือต้องเปลี่ยนแปลงไปตามระบบรัฐสภา การเปลี่ยนแปลงตามระบบรัฐสภาทางลงที่ดีที่สุดนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือ เอ่อขอให้ท่านไปลาออกที่สภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ยอมรับความรับผิดชอบทั้งทางการเมืองทั้งทางการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เอ่อแล้วก็เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีตามระบบรัฐสภาโดยที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ภายนอกไม่ต้องมาจัดม็อบกันสัปดาห์ละสองครั้งนะฮะให้เสียเวลานะฮะทั่วประเทศนะฮะ ต่างจังหวัดก็เป็นคาร์ม็อบนะครับ ยิ่งจะทำให้ โควิดเนี่ยมันระบาดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพลเอกประยุทธ์ออก นะครับโควิดมันก็จะเบาลงนะฮะโควิดก็จะเบาลงผู้บริหารประเทศก็ต้องคนใหม่มามันก็ทำอะไรทุกอย่างมันก็จะกระฉับกระเฉงทั้งหมดนะฮะส่วนราชการก็รู้สึกว่าเป็นนายกคนใหม่ ก็จะกระฉับกระเฉงไม่เกียร์ว่าง ทุกอย่างก็จะดีขึ้นหมดโดยโดยปริยายนะฮะโดยปริยายการแก้ไขปัญหาก็จะดีขึ้นนะครับ การความร่วมไม้ร่วมมือของรัฐบาลใหม่ก็จะดีมากขึ้นความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติก็จะดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นการถอดสนุกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ออถอดสนุกที่ดีที่สุดคือการถอดสนุกด้วยการลาออกนะครับ ถ้าถอดสนุกแบบเห็นแก่ตัวก็คือยุบสภาแต่ยุบสภาไปก็เลือกตั้งไม่ได้นะครับปัญหาด้านการเงินการคลังมีอีกเพียบนะฮะมีอีกเพียบ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยวิธีนั้นคือวิธีที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังจะอยากอยู่ในการเมืองต่อไปนะฮะ การอยากอยู่ในการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่ไปไม่เกิดประโยชน์กับใครนะฮะมีแต่ ทำให้บ้านเมืองเกิดความแตกแยกนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ติดโควิดมากขึ้นนะฮะ ติดเชื้อมากขึ้นการบริหารจัดการระบบสาธารณสุขก็จะไม่ดี วัคซีนก็จะมาแบบช้าๆแบบที่เป็นอยู่นะฮะข้าราชการเกียร์ว่างนะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย จะอยู่แบบยุบสภาแล้วรักษาการไปเรื่อยๆแล้วก็เลื่อนเลือกตั้งไปเรื่อยๆเนี่ย รับรองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะถูกรัฐประหาร นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนจะออกมาขับไล่นะครับ จนบ้านเมืองโกลาหลแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงระบบ นอกรัฐธรรมนูญนะฮะ จะมีกลุ่มบุคคลตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนอกระบบรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น ถ้าการเปลี่ยนแปลงนอกระบบรัฐธรรมนูญเนี่ย มีผลดีกับใครไหมไม่ไม่เป็นผลดีกับใครเลยคนทำก็ไม่เป็นผลดีเพราะคนทำต้องมารับภาระต่อความการยอมรับ ของรัฐบาลเหมือนแบบมินออนไลน์เนี่ยไม่ได้รับการยอมรับในสถานการณ์แบบนี้นะฮะแล้วอย่างคือพี่น้องประชาชนสองฝ่ายไม่ได้ขัดแย้งกัน ตอนนี้มวลชนทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง หลากสีทุกสีเสื้อโดยส่วนใหญ่สรุปตรงกันแล้วครับว่าพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วเป็นตัวปัญหากับประเทศไทยเป็นตัวปัญหากับพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นปัญหากับระบอบการเมืองที่เป็นอยู่นะฮะแล้วก็เป็นปัญหากับพรรคพลังประชารัฐ ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังฝืนอยู่ พรรคพลังประชารัฐพังนะครับสสเขตของพรรคพลังประชารัฐก็พัง พรรคร่วมรัฐบาลที่หนุนพลเอกประยุทธ์ให้เดินหน้าต่อไปก็พังเพราะฉะนั้น พลเอกประยุทธ์ อยู่ไม่เป็นผลดีกับใครเลยนะฮะประชาชนก็ไม่เป็นผลดีเศรษฐกิจก็ไม่เป็นผลดีโควิดก็ไม่เป็นผลดี พรรคพลังประชารัฐยิ่งไม่เป็นผลดีพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นอยู่ก็ไม่เป็นผลดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะต้องออกไปด้วยวิธีที่ดีที่สุดที่ทำเพื่อรักษาบ้านเมืองไว้รักษาชีวิตประชาชนไว้ไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ในบ้านเมืองนะฮะเพื่อแก้วิกฤตพลเอกประยุทธ์ต้องถือโอกาส ในการที่ฝ่ายค้านเนี่ย ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ย หลังจากยื่นไว้เนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ย ผมขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ไต่ตองนะฮะไม่ต้องคิดมากครับเปล่งเสียงดังๆนะฮะเปล่งเสียงดังๆนะครับ แล้วก็บอกผมขอลาออกนะครับผมพอแล้วนะครับ เปิดโอกาสให้กับคนอื่นในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองต่อไปนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับทุกอย่างจะดีขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ให้เปลี่ยนแปลงไปตามระบบรัฐสภาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไปนอกระบบเพราะถ้าฝืน จะสังเกตนะฮะตอนนั้นสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ฝืน พอฝืนแล้วก็เกิดการปฏิวัติถูกไหมครับ คุณทักษิณฝืน ฝืนก็เกิดการรัฐประหารเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝืน ก็เหมือนกันนะฮะคล้ายๆกับตอนคุณสมัครสุนทรเวชกับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะฮะฝืนไม่ได้นะฮะยังไงก็ฝืนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทางที่ดีที่สุดนะครับ ฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ท่านต้องตัดสินใจนะครับลาออกเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นทางออกของบ้านเมืองนะฮะเพื่อเป็นทางออกสำหรับคนไทยทุกคนหกสิบเจ็ดล้านคน เพื่อเป็นทางออกหลายๆอย่างด้วยกันที่จะทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย แล้วก็ทำให้ท่านไม่เป็นตัวขัดแย้ง ทางการเมืองไม่เป็นความขัดแย้งของประชาชนคนในชาติแล้วก็ทำให้บ้านเมืองถอดสนุกเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้นะครับเพราะปัญหาของพวกเราเนี่ยก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะกัลยาณมิตรนะฮะในฐานะที่คนเคยรู้จักกันนะครับ คนเคยรู้จักกัน นะครับเพราะโดยส่วนตัวผมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน แต่ถ้าตามหน้าที่ของผู้แทนราษฎรตามหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าท่านเป็นตัวปัญหากับบ้านเมืองณตอนนี้ขอให้ท่านเสียสละนะครับเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเคยเปิดสวิตช์ให้ท่านเดินนะฮะเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยแบบกึ่งหนึ่งนะครับแต่ณวันนี้ ท่านหมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาสำหรับ คนไทยที่จะต้องมาเสี่ยงชะตากรรมไปร่วมร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไปร่วมไม่ได้นะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะพังกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาส่วนใหญ่ไว้นะครับเพื่อรักษาบ้านเมืองนะครับ ขอบคุณครับ